สวัสดีครับ ผมติ๊ก Transman Athlete วันนี้ผมจะพามาดู ว่าในช่วงนี้นะครับในหนึ่งวันผมออกกำลังกายอะไรบ้างนะครับช่วงที่ผมมีงานแต่ไม่ถึงกับยุ่งมากเนี่ยผมจะออกกำลังกายวันเว้นวัน โดยที่ผมจะฝึกแบบ full body นะครับแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยผมเน้นไปที่การสร้างกล้ามเนื้อนะครับไม่ได้มุ่งไปทางท่ายากของ calisthenics เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เนี่ย เป้าหมายของการออกกำลังกายเนี้ยจะมุ่งไปที่ฝึกกล้ามเนื้อทั้งตัวนะครับใช้เวลาให้น้อยแล้วก็ ลดไขมันไปด้วยนะครับรูปแบบการฝึกเนี่ยจะเป็นการฝึกแบบ Circuit Training การฝึกแบบ Circuit Training เนี่ยจะมีปัญหาสำหรับคนที่มีอุปกรณ์การฝึกน้อยนิดนึงอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือ pull up bar นะครับบาร์หนึ่งข้อแล้วก็บาร์คู่นะครับ แล้วก็พื้นแค่นั้นนะครับก่อนอื่นนะครับเราวอร์มร่างกายโดยการหมุนทุกข้อต่อของร่างกายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวอร์มกล้ามเนื้อบริเวณลำคอของเรานะครับทำไมถึงต้องวอร์มเพราะว่า บางทีเราฝึกไปเนี่ยมันอาจจะเกิดการเกร็งทำให้เกิดตะคริวหรือว่ากล้ามเนื้อ เกร็งค้างได้นะครับซึ่งก็เป็นผลทำให้เกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเราควรจะวอร์มกล้ามเนื้อทุกมัดนะครับทุกข้อต่อเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยพร้อมที่จะถูกใช้งานที่หนักขึ้นแล้วก็ข้อต่อนะครับมีความอบอุ่นพร้อมสำหรับการถูกใช้งานหนักๆนะครับ
อันนี้วอร์ม บริเวณข้อพับนะครับ ข้อศอกข้อพับ วอร์มหัวไหล่นะครับ ข้อหัวไหล่รวมถึงสะบักด้วยครับ นี่วอร์มข้อมือนะครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้เราจะฝึกแบบ full body นะครับ รูปแบบการฝึกเป็นแบบ circuit training แล้วก็เป้าหมายของเราคือ ใช้เวลาอย่างจำกัดนะครับ ใช้เวลาให้น้อย เพราะฉะนั้นเราจะพักเซตเนี่ย 30 วินาทีนะครับ แล้วก็พอทำครบ 1 รอบ เราจะพัก 2 นาที แล้วก็กลับมาเริ่มต้นท่าที่ 1 ใหม่นะครับ เราจะทำวนซ้ำอย่างเงี้ยทั้งหมด 4 รอบนะครับ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยครับ ท่าแรกนะครับก็คือ pull up นะครับ ดึงข้อนะครับ เราจะได้กล้ามเนื้อหน้าแขน forearm เนี่ยครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหลัง แล้วก็พัก 30 วินาทีนะครับ ท่าต่อไปก็จะเป็น dip กับบาร์คู่นะครับ เราจะทำทั้งหมด 15 ครั้งครับ ผ่านไปแล้วนะครับ 15 ครั้ง แล้วก็พัก 30 วิครับ ท่าต่อไปคือ pike push up นะครับ ท่านี้ก็เน้นไปที่กล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ เราจะทำทั้งหมด 15 ครั้งครับ ผ่านไปแล้วนะครับ15 ครั้งพัก 30 วิครับท่าต่อไปก็วิดพื้นครับ เราจะทำทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ พัก 30 วิครับ ท่าต่อไปคือ hanging pike นะครับ หรือว่า toe to bar นะครับ ท่านี้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ เราจะทำทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ หรือว่าถ้าไม่ไหวหมดแรงนะครับ ก็มาทำ drop set เป็นท่าที่ง่ายกว่า ก็เป็น leg raise ขึ้นมาขนานกับพื้นอย่างนี้ก็ได้ครับ สมมติว่าหมดแรงแล้วก็ drop set มาเป็น leg raise นะครับ ขึ้นมาขนานกับพื้นพอ ครบ 15 ครั้งแล้วนะครับ ท่าต่อไปนะครับคือ squat jump นะครับ ท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อต้นขานะครับ รวมถึงกล้ามเนื้อน่องด้วยเมื่อเราจัมป์ขึ้นไปกระโดดขึ้นไปนะครับ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ Squat jump นะครับ มีข้อควรสังเกต ตรงที่ตอนเรา squat ลงไปนะครับ ผมจะยื่นก้นไปก่อน เราจะไม่ยองๆไปอย่างนี้นะครับ ยื่นก้นไปก่อนเหมือนเราจะนั่งเก้าอี้ แล้วก็ จัมป์ขึ้นมาให้ลอยขึ้นนะครับ แล้วก็ สังเกตไหมว่าผมจะไม่ได้เอามือเหวี่ยงแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้เหวี่ยงแบบนี้ เพราะว่าการเอามือแกว่งไปข้างหลังมันเหมือน เป็นแรงส่งนะครับทำให้เรากระโดดขึ้นสูงขึ้นนะครับ แรงที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากขาเพียงเท่านั้นนะครับ เกิดจากการเหวี่ยงมือด้วย แต่ถ้าเกิดใครที่ ไม่ไหวจะเหวี่ยงมือช่วยก็ได้นะครับ หรือว่า คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ข้อเข่านะครับ เจ็บเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สควอตธรรมดาได้ครับ 20 ครั้งไม่ต้องจำก็ได้นะครับ เพื่อลดแรงกระแทกครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายแบบ full body นะครับ ในรูปแบบการฝึกแบบ circuit training ใช้เวลาน้อยนิดนะครับ แต่ว่าสามารถบริหารกล้ามเนื้อได้ทั้งลำตัวนะครับ เราจะฝึกแบบนี้นะครับ ทั้งหมด 4 รอบ พักระหว่างท่าเนี่ย 30 วินาที แล้วก็พักระหว่างรอบ 2 นาทีนะครับ การฝึกแบบนี้นะครับก็จะทำให้พัฒนานะครับ นอกจากกล้ามเนื้อแล้วยังสามารถช่วยในการลดไขมันได้ด้วย เพราะว่ามันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยพักน้อยๆนะครับ คล้ายๆกับการฝึก cardio นะครับ ก็ได้ประโยชน์ 2 ต่อนะครับ ฝึกกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ได้ลดไขมันด้วย ก็สำหรับวันนี้นะครับ คงมีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ